เจ็ดความรู้สึกที่โตขึ้นถึงจะเข้าใจ หนึ่ง คนบางคนไม่ได้หายไปเพราะไม่ได้รักเรา ตอนเด็กเรางง แต่พอโตขึ้นถึงเข้าใจว่าบางคนถูกส่งมาเพื่อช่วงหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ตลอดไป สอง การอยู่คนเดียว สบายกว่าการอยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกด้อยตลอดเวลา เมื่อก่อนแค่อยากมีเพื่อน มีคนอยู่ข้างๆ แต่ตอนนี้รู้ว่าการอยู่กับตัวเองอย่างสงบ มีค่ากว่าการฝืนอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าเรา สาม การพยายามมากกว่าคนอื่น ไม่ได้แปลว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โตขึ้นถึงเห็นว่าจังหวะโอกาสและชีวิตมันไม่แฟร์กับทุกคนเสมอไปหรอก สี่ รอยยิ้มของใครบางคนไม่ใช่ของเราตลอดไป เมื่อก่อนคิดว่าความสนิทคือความถาวร แต่โลกสอนเราว่าทุกรอยยิ้มมีวันเปลี่ยนเป้าหมายเสมอ เราแค่ต้องยอมรับมัน ห้า ไม่มีใครรู้ว่าเราเหนื่อยแค่ไหน ถ้าเราไม่พูดเอง นิ่งเกินไปก็เท่ากับเขาคิดว่าเราโอเค ยิ้มเกินไปเขาก็คิดว่าเราเข้มแข็ง โตขึ้นถึงเข้าใจว่าความจริงใจต้องเริ่มจากตัวเรา ไม่ใช่การรอให้ใครทายถูก หก ความผูกพันไม่ได้วัดจากเวลาที่อยู่ด้วยกัน แต่วัดจากความตั้งใจของทั้งสองคน อยู่ด้วยกันทุกวันแต่ไม่ได้ตั้งใจ ก็แพ้คนที่เจอหน้ากันน้อยแต่เห็นค่ากันเสมอ โตขึ้นถึงรู้ว่าความสำคัญมันต้องมาจากทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่แค่เราฝ่ายเดียว เจ็ด การปล่อยวาง ไม่ใช่การแพ้ แต่คือการยอมรับว่าชีวิตมีจุดที่เราควบคุมไม่ได้จริงๆ ตอนเด็กเราฝืนทุกอย่าง ตอนนี้เรารู้แล้วว่าบางอย่างสวยแค่ในความทรงจำ และเราต้องยอมให้มันอยู่ตรงนั้นจริงๆ สุดท้าย โตขึ้นไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นเสมอไป แต่มันทำให้เรายอมรับความจริงได้มากขึ้น และเพื่อนๆล่ะ โตขึ้นมาเจอความรู้สึกไหนที่เพิ่งเข้าใจตอนนี้บ้าง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ